ดร.สันติ กีระนันทน์รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจโลกที่ทวีความรุนแรงและส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในขณะนี้ว่าจากที่ตนได้ติดตามตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเช่นราคาน้ำมันดิบอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทและเงิน US และข่าวอื่นๆซึ่งในช่วงเช้าวันนี้ได้เห็นค่าเงินบาทยังคงอ่อนตัวต่อเนื่องอยู่ที่ 36.58 บาทโดยเห็นค่าที่อ่อนที่สุดอยู่ที่ 36.64 บาทในขณะที่ราคาน้ำมันดิบ WTI ต่ำกว่า 100 US ต่อบาร์เรลอยู่ที่ 96.55 US ต่อบาร์เรล โดยที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ 91.25 US ต่อบาร์เรล ซึ่งการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังผันผวนอยู่ต่ำกว่า 100 US ต่อบาร์เรลหรืออาจจะเกินขึ้นไปบ้างในบางช่วงเวลาก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปหน้าปั๊มของไทยเราเช้าวันนี้กลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลมีราคาลดลง อีกทั้ง yield curve ของตลาดพันธบัตรสหรัฐเห็นได้ชัดว่า Inverted Yield Curve ซึ่งแสดงถึงความกังวลใจที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆของการเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยแน่นอนว่าระบบเศรษฐกิจใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาย่อมส่งผลต่อโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ย้ำอีกครั้งว่าพายุรุนแรงทางเศรษฐกิจหรือ Perfect Storm ก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนในโลกนี้และคงจะโหมกระหน่ำอย่างหลีกเลี่ยงได้ยากดร.สันติระบุอีกว่าเวลานี้จึงไม่ใช่เวลาที่จะพูดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเรื่องการสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวแต่เป็นเวลาต้องหาวิธีว่าจะจับมือกันต่อสู้ความผันผวนของพายุเศรษฐกิจที่กำลังโหมกระหน่ำให้รอดชีวิตกันไปได้อย่างไร โดยภาคประชาชนนั้นตนคิดว่าต้องวางแผนการจับจ่ายใช้สอยของตัวเองอย่างรอบคอบการดำรงชีวิตอย่างประหยัดพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นกาแฟราคาแพงบุหรี่เหล้าช่วงเข้าพรรษางดเหล้าการเที่ยวเตะที่มากเกินไปการเสี่ยงโชคสลากทั้งออนไลน์และเป็นใบรวมทั้งหวยใต้ดินการพนัน